สวัสดีค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูนะคะวันนี้เราก็เอามากินที่บ้านนะคะ นี่นะคะมีตำลึงมีอะไรพร้อมไปหมดเลยนะคะ นี่ค่ะเขาให้ผักมาเยอะนะคะอันนี้เราไม่ได้เราซื้อจากข้างนอกมานะคะ แต่ยังไม่ได้ทานนะคะเราก็เลยแช่ไว้ก่อนแล้วเราก็เอามาทาน นี่นะคะ นี่ค่ะมีใส่ผักนี่นะคะ ผักนะคะใส่ชอบใส่แบบนี้ นี่นะคะ นี่ค่ะ ค่ะมากินกันได้เลยนะคะอร่อย แซ่บๆเลยค่ะ นี่ ใส่วันนี้เส้นหมี่วันนี้เส้นหมี่ อาหารอะไรก็ได้นะถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวกินได้ ไม่ปรุงน้ำปลานะคะเพราะว่าเขาเค็มอยู่แล้ว กินผักเยอะๆดีนะคะ ชอบใส่มะระค่ะมะระ ให้มันน้อยน้อย มะระอร่อยนะคะขมๆหน่อยนิดๆหน่อย แต่ก็อร่อย อากาศร้อนมากมากฝนตกปั๊บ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  อันนี้เขาจะเป็นหมูสดนะคะกับลูกชิ้น เขาคงหมักเอาไว้อะ อร่อยค่ะอร่อยมาก กินมันอยู่ที่ร้านเลยจ้ะ นี่ใส่แบบนี้เลยครับ นี่แหละ ซื้อมานะคะแต่ว่าไม่ได้กินที่ร้านนะคะแล้วก็มากินที่บ้าน เตี๋ยวกินได้ตลอด ร้านนี้นะคะไม่ห่วงผัก ให้เยอะ น้ำเปล่าก็ฟรี ถ้ากินที่ร้านนะคะ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวกำลังร้อนๆนะคะมันก็เลยอร่อย ก๋วยเตี๋ยวนี่ต้องกินแบบ ร้อนๆหน่อยอุ่นๆหน่อย ถึงจะอร่อย เนี่ย มาละชอบ บางคนไม่กินผักเลยนะเนี่ย แม่อร่อยขนาดนี้ กินเหมือนเด็กเลยหก น้ำเขาแบบว่าไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากเลย ผัก ใส่ไปอีก เหลือนิดหน่อย นี่เขาเรียกว่ากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแท้ๆ กินจนเหงื่อออกเลยนะคะมันร้อน พัดลมก็ยังสู้ไม่ได้เพราะมันร้อน นี่มา หมักอะไรนะจ๊ะ นี่ค่ะอร่อยมาก โหทำไมร้อนจังเลยเนี่ยพัดลมไปอยู่ตรงไหนหนอ เนี่ยพัดลมแหงนขึ้นฟ้า ดูสิมันก็เลยไม่ ก็เลยร้อน เป็นคนกินเหมือนเด็ก ดูสิ ต้องใช้กระดาษทิชชู่ หกค่ะหก ค่ะอร่อยนะ เผ็ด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  เห็นไหมคะหก กินก๋วยเตี๋ยวชอบกระเด็น กินมะระก็ขมนิดๆค่ะมะระ ขมแล้ว มะระ มะระสด ค่ะก็ จะหมดแล้วค่ะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความสุขขอให้วันนี้เป็นวันแม่ก็ขอพ่อแม่นะคะ ทุกคนนะคะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ